รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือ I am Celeb สงครามนักขาย มาถึง episode สุดท้ายรอบ final ของเราแล้วนะครับดูซิว่าใครครับจะเป็นเซเลบริตี้ของเราคนแรกของเมืองไทยและคว้าเงินสองล้านบาท ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า seller ของเราทุกคนเนี่ยนะครับทั่วประเทศเลยก็ฝ่าด่านต่างๆมาจนถึงวันนี้เหลืออยู่เพียงห้าคนสุดท้ายขอต้อนรับทั้งห้าท่าน
สวัสดีค่ะนมแนนนะคะอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะปัจจุบันก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะก่อนหน้านี้คือเป็นแอร์โฮสเตสค่ะเป็นแอร์โฮสเตสประมาณ ยี่สิบ ปีค่ะเหมือนกับพอช่วงโควิดเนี่ย มันหยุดบินอ่ะพูดตามตรงเราทีนี้เราจะหาอะไรทำอ่ะคนอื่นอาจจะคิดอย่างนี้นะแต่เราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยหยุดบินเนี่ยดีเลยก่อนหน้านี้เราก็ขายของมาตลอดอยู่แล้วอ่ะแต่พอหยุดบินปุ๊บมันเหมือนกับว่าเราได้ลองทำเต็มตัว
เป็นเพจที่คนดูเยอะมากไลฟ์มาห้าปีพูดเล่นเธอเป็นคนกุ้งกิ้งน่ารักจะใส่แบบห้อยอย่างนี้ก็ได้สวยมากนะตัวนี้ลงเพจไปก็หมดแน่นอนหก
เนื้อสัมผัสของเขาเวลาเราทำ dolly แล้วนะคะไม่มีหนืดอึดอึดอย่างนี้เหมือนแบรนด์อื่นไม่มีนะคะอีกด้านหนึ่งที่เป็นหัว liquid ทาด้านล่างค่ะและเกลี่ยง่ายมากทำไมต้องใช้ไม่ใช่ลบ dolly เสร็จแล้วตาเหี่ยวไม่เอานะคะส่วนประกอบตัวนี้นะคะมีน้ำมันสกัดนะคะเป็นน้ำมัน Evening Primrose Avocado นะคะ
ความลื่นของการนำเสนอไม่มีเออไม่มีอานะฮะไม่มีสะดุดเพราะ จำไม่ได้แต่มีหยุดจังหวะเพื่อที่จะรอให้คิดตามมันแสดงให้เห็นถึงความเป็น expert
อนุญาตนะคะจากรายการ Workpoint ทีมสองมาเชียร์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ One Day You เนี่ยเป็นตัวที่ดังมากในเกาหลีอยู่แล้ว Okay, can you one Thank you very much. เวลาขายรู้สึกว่า ของที่ขายเนี่ยทุกชิ้นน่ะ เรารู้สึกว่าเราชอบมันก่อนน่ะแล้วเราถึงจะบอกต่อให้ลูกค้าของเราอะแล้วถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้อันเนี้ยเสียดายแทนเป็นความรู้สึกงั้นเริ่มต้นนะคะก็เลยแบบชอบการขายมากชอบการบอกต่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรุณรัตน์ธีรพันธ์นะคะ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีค่ะ ขายของออนไลน์ค่ะ เกี่ยวกับพวกสกินแคร์สำหรับยอดขายรายเดือนก็ หลักล้านค่ะ หนูถึงอาจจะเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในรายการ แต่พริกที่เผ็ดที่สุดคือพริกขี้หนูนะคะ
หนูถึงบอกไงว่า สามสิบห้า ขวดแบบใน สองชั่วโมงโคตรยากเลย
อยากฟาดมากที่สุดก็คือ วาว เราคาดคาดหวังกับวาวว่า เอ้ย ออกไป on street ต้องได้ดิ ขายของได้วันละเป็นแสนน่ะ you บอกแล้วว่า you ขายของในออนไลน์ you ได้วันละเป็นแสนน่ะ
คือ อี พี เนี้ยหนูบอกเลยว่าหนูคิดว่าหนูคือตัวถ่วงของทีมด้วยซ้ำเพราะว่า รู้สึกว่าไอ้นั่นเราก็ทำไม่ได้นี่เราก็ทำไม่ดีเราทำไปมันก็ทำไม่สุด
พอกหน้าทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วมันแห้งเราก็ลอกออกไปได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกร้อย บาท มีเงินทอนค่ะคุณแม่ค่ะ
พี่อยากฝากถึงลูกบาสว่า อย่าตะโกน ไม่ตะโกนนะ ไม่ตะโกน พี่ขอย้ำว่าไม่ตะโกน ไม่ตะโกนแล้วก็ไม่ตะโกน
เดี๋ยวเราเยอะไป เราล้นไปเราไม่มีสติจริงหรออะไรเงี้ย
เวลาเราเข้าถึงตัวลูกค้าค่ะ โดยการออกไปขายภาคสนามอะเนาะเสียงบาสน่ากลัวจริงๆ
ตอนที่เวลาเราเล่นกับกล้องอ่ะคือหนูก็อาจจะมีเสียงดัง แต่ตอนที่ขายจริงอ่ะหนูแทบจะกราบเท้าเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็พูดเบามาก
ไม่ต้องบอกค่ะ พี่เห็นหมด
ลูกค้าทุกคนต้องการให้รู้สึกว่าตัวเองเป็น วี ไอ พี และและลูกบาสเนี่ยทำตรงนั้นได้
นี่แหละมันคือตัวหนู แล้วหนูเป็นตัวตนของหนูแล้วหนูเอาจิตวิญญาณการขายของหนูออกมาละ
ชื่อเป๊กครับผมเอ่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ สายแบบว่าตลกตลกด้วยท่าทางคำพูดแล้วก็แค่นั้นความคิดความอ่านไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าก็เน้นตลกท่าทางเอา คาดหวังว่าต้องได้เงิน ห้าล้านบาทเพราะว่าเป็นหนี้บ้านก็เพิ่งไปกู้มา
หนูอยากเป็นแอร์จริงนะครับพี่
ไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองหรอ
หน้าสิวริ้วรอยเยอะขนาดเนี้ยแกไม่มีทางที่ได้เป็นแอร์สาวหรอก
คอยดูเถอะฉันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ตลกขายไม่ได้ มองหน้าพี่หน่อย เราวัดกันจากยอดขายถูกต้องไหมคะ ที่เราบอกว่าตลกขายไม่ได้ ก็เพราะยอดขายคุณมันไม่ได้ แต่คำว่าตลกอะค่ะ มันต้องอยู่บนความเหมาะสม ตลกถูกที่ถูกเวลาไหม ตลกเนี่ยถูกกับสินค้าไหม
หงอยดิ จริงๆอ่ะมันเล่นๆมันแบบมันก็แบบหยอกหยอก
เอาละค่ะทุกคนค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีกางเกงที่เรียกได้ว่านุ่มใส่สบายนะคะสรางเฮโยโอโอโอยืดได้เยอะค่ะ ไม่ติดขาไม่ดึงเป้า ตอนนี้ขายของออนไลน์ค่ะ หลักๆจะเป็นเสื้อผ้านะคะ จะเป็นกางเกงวอร์มหลากสีค่ะทุกคน หลักๆก็คือเดือนละ สองถึงสามแสนบาท อยากจะพิสูจน์ตัวเองค่ะว่าเฮ้ยเราเนี่ยขายอย่างอื่นได้ไหมนะคะ ขายอย่างอื่นแล้วจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ มาแล้วคนเดทวันนี้นะคะจากเกาหลีค่ะ นะคุณแม่ หรือว่าเราเลือกผิดจริงๆวะ ขอก็ขอแล้ว มาถึงขั้นนี้แล้วคือเหลือห้าคนคือมันต้องสู้เต็มที่จัดไปค่ะที่หนึ่งเออ
ขาดไม่ได้แน่นอนขอต้อนรับ master ของเราทั้งสามท่านนะครับอาจารย์ธัญวัฒน์คุณมิวกี้และเฮียทรงพล อีกหนึ่งท่านครับ ตัวมัมระดับตัวแม่ขายของมาแล้วมากมายน้องสาวผมเองแพทณปภา เอาละไปฟังภารกิจสุดท้ายของเราในวันนี้เชิญคุณซองเพียวริว
안녕하세요. 탑 파이브 안에 든 seller 여러분 정말 축하드립니다. 이제 마지막 결승전이 남아있습니다. 결승전에는 쉽지 않은 두 가지 미션을 준비했습니다. 첫 번째 미션은 사전 판매 미션입니다. 칠 일 동안 seller가 직접 선택한 비셀러 제품을 라이브 방송을 통해 판매할 텐데요. 첫 번째 미션에서 가장 높게 판매한 seller 순서로 두 번째 미션의 제품을 선정할 수 있는 기회를 드립니다. 또한 십만 바트 넘게 판매 시 십 퍼센트의 커미션을 드리겠습니다.
โอ้โห มีแรงจูงใจแบบนี้รับรองว่า seller เราขายกระจายอย่างแน่นอนนะครับ
ว่า <laughs> ทำการหารจากหัวเลยว่าวันหนึ่งจะต้องขายให้ได้เท่าไหร่
รายการเนี้ยมันคือ อยากหาสุดยอดนักขาย เราก็อยากทำศักยภาพออกมาจริงๆว่าเราขายได้จริงไหมแต่ถ้าเราขายไม่ได้เลยก็เราก็คงจะต้องพิจารณาตัวเองอะค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสในการทำยอดได้มากขึ้นใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อยค่ะ
เพนจะไปนั่งย้อนดูตัวเองทุก อี พี เลยว่า master เขาแนะนำอะไรแล้วรวบรวมตรงนั้นมาเลยพยายามนึกคิดสุดๆว่าอะไรที่ทำแล้วมันดีอะไรที่ทำแล้วเฮ้ยคนที่เขาแบบเป็นตัวเต็งเขาทำแล้วเออเขาได้รับคำชมแล้วก็อยากจะทำบ้าง
เพชรคิดว่ามันเป็นทางถนัดของเพชรครับเพราะว่า เพชรเกิดมาจากการทำคลิปแล้วก็การ live entertain อยู่แล้วเพราะนั้นก็ไม่น่าจะยากสำหรับการสำหรับโจทย์นี้ครับ
แล้วภารกิจด่านที่สองนี่มันคืออะไรครับ
두 번째 미션은 단계별 제품 판매입니다. 각 단계별로 정해진 판매 개수를 다 판매하면 다음 단계로 넘어가게 됩니다. 단계는 총 다섯 단계로 구성되어 있고요. 이 다섯 단계를 모두 가장 빨리 끝낸 seller가 총 상금 이백만 바트, 태국의 영광의 첫 셀러브리티상을 받게 됩니다. 사 등 seller까지 미션이 완료되었거나 세 시간이 초과된 경우 경쟁이 종료되게 됩니다. 마지막까지 최선을 다해주시고요. 모두 화이팅 하십시오. 화이팅!
สินค้าที่จะต้องขายในวันนี้นะครับพร้อมอยู่แล้วอยู่ที่ Becelo Shop เอาละครับในเมื่อจะต้องขายเจ็ดวันเนี่ยนะครับสินค้ามันก็ต้องมีความหมายมากๆว่าจะมีเทคนิคอะไรยังไงให้ master แนะนำกันดีกว่าครับเริ่มอาจารย์ธัญวัฒน์ก่อนเลยครับ
ผมเข้าใจว่าจะมีบางคนเท่านั้นที่ตั้งใจทำการบ้าน เพราะฉะนั้นเทคนิคไม่ต้องแนะ ครับ คุณตั้งใจหรือเปล่า ผมเดาว่าน่าจะมีคนตั้งใจน้อยครับ
หนูว่าหนูได้เปรียบค่ะเพราะว่าอยู่กับสกินแคร์พวกเนี้ยมาเยอะมากแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องขายในเนี้ยมันยังไง จะดันมันออกยังไงแล้วก็จะจับเสร็จยังไงให้แบบเฮ้ยคุ้มลูกค้าซื้อ
ของหนูนะคะหนูเลือกไลฟ์สดค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าไลฟ์เนี่ย คนต้องเห็นจริงถ้าเราทำคลิปรีวิวไปอ่ะหนูคิดว่า คนเขาคงแบบไม่ได้จอยอยากจะสั่งขนาดนั้นอะ
คุณมิวกี้ครับมีอะไรเสริมครับ
คล้ายๆกับอาจารย์นะคะก็อยากให้ทุกคนตั้งใจมิวกี้เชื่อว่าทุกคนมี goal อยู่แล้วว่าอยากจะเป็น The Winner หรือบางท่านคิดว่า ฉันไม่ได้เป็น The Winner แน่ๆเพราะฉะนั้นก็ทำทำไปเถอะ
เป๊กจะไลฟ์เพราะว่าหลักๆเลยเป๊กจะเน้นเลยคือเป๊กจะ entertain คนแล้วก็ถ้าคนชอบปุ๊บก็เคยคุยกับรายการแหละเขาบอกว่าถ้าคนชอบเขาซื้อเองโดยที่เขาไม่ต้องมาดูว่าไปขายอะไร
ใช้ตั้งเจ็ดวันน่ะทำทุกวันน่ะมันต้องมีวินัยสูงเลยอ่ะเพราะนั้นวางแผนให้ดีครับว่าช่วงไหนที่เราควรจะต้องขายอะไร
ก่อนอื่นเพนก็จะวางแผนสินค้าก่อนขายอะไรที่มันเห็นผลก่อนเลยชัดเจน
ถ้าให้แนะนำอยากให้ไลฟ์ทั้งเจ็ดวันนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดจนลูกค้าติดแล้วก็เลือกแพลตฟอร์มที่เรา มั่นใจที่สุด เรามีฐานแพลตฟอร์มไหนที่แน่นที่สุดให้ลงแพลตฟอร์มนั้น
เจ็ดวันนี้ต้องทำยอดหนึ่งแสนถึงจะได้ค่าคอมนะคือเราแบบเราเป็นนักขายจริงๆอ่ะเราต้องเอาค่าคอมในความรู้สึกอ่ะแล้วก็เลยซอยว่าเจ็ดวันเราหารเลยว่าเราต้องทำ ยอดให้ถึงเท่าไหร่
อย่าลืมนะครับว่าด่านที่หนึ่งของเราเนี่ยมันพ่วงไปถึงด่านที่สองด้วยว่าคุณจะได้เลือกสินค้าอะไรยังไงกันบ้างอาจจะพิเศษกว่าชาวบ้านเขาอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วพวกคุณถึงเวลาแล้วครับออกไปขายกันเลย
แบนเทโชว์หวยอินเตอร์นะ
มาในลุคแบบใสๆเหมือน
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า
อันนี้คือเขาให้มาไลฟ์ขายสินค้านะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายนันนิดนึงค่ะปรบมือนี่ ทุกคนค่ะเหมือนฉีดน้ำหอมก่อนนอนแต่เป็นเบาๆแล้วมีเสน่ห์ไปเลยครับผมวอแหวนชอช้างสองค่ะฟอร่ามักนะคะค่าจะส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทสำหรับคนที่กดแชร์เท่านั้นใครไม่กดแชร์นะค่าจะส่งจะเป็นหกสิบเก้าบาท
คือวันนี้ reference วันนี้อยากแต่งเป็นแบบ feel แบบว่าสายฝอนี่อันจะออกแดงแบบนี้เลย เฮ้ย ลดว่ะ
เป็นลิปของแบรนด์บังดีว่านะคะ ทุกคนอันนี้คือส่งตรงมาเลยนะคะ แล้วก็ของแท้แน่นอน แล้วก็ราคาพิเศษด้วยนะคะ ในแอป Becelo นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อมี สอง ช่องทางนะคะ ทุกคนสามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์จิ้มหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ
วันนี้คือทำงานตั้งแต่เช้า ตื่นมาก็ทำงานเลย แล้วก็ไปถ่ายงานข้างนอก โคตรเหนื่อย ใครจะซื้อก็คือสินค้าก็อยู่นี่ นี่เราไปกดในลิงก์เอาแหมพูดแล้วนะว่าไปซื้อของ
สองทุ่มตรงเหมือนเดิมวันนี้
นี่กำลังทาลิปของบรังดีว่าเลยนะ
ชิงสวัสดีก่อนเลยนะ
วันนี้คือมาเลยแบบว่าชิลๆ
ซึมง่ายมาก แล้วชุ่มชื้นมาก ตัวนี้นะจะบอกว่าเป็นฮาวทูเนียนะคะพอเซรั่มนะ สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะทุกคนค่ะ สามร้อยสี่สิบสอง บาท เปิดฮาวทูเนียตัวนี้นะคะ ไปค่ะฮอนกฮูกคอทหารหนึ่งค่ะ ไปค่ะฮอนกฮูกคอทหารหนึ่งของเดอร์มาพลัสค่ะ
คือวันนี้ที่จริงๆแล้วจะใส่ชุดอาบน้ำแบบเนี้ยคือเป็น feel อะจะลงไป อาบน้ำนะแบบ feel อ่างจากุชี่นอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็น feel ฝนตกไง feel ฝนตกเลยไม่ได้อาบเลยอ่างจากุชี่เนี่ย
ธีมเพิ่งคิดเมื่อตอนหัวค่ำนะคะ เพราะว่าดูพี่ลูกบาสนะคะธีมวันนี้เลิศเกินแม่ อาบน้ำโชว์ซื้อสามขวดนะคะ อันนั้นเดี๋ยวจะออกออเป็น feel ออวิดีโอคอลแทนนะคะ
เนื่องจากวันนี้เราเป็นวันที่สามแล้วนันจะเอาตัว
สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรา
เรากำลังแจ้งให้ผู้ชมทราบว่า
จะบอกว่าสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะช่วยมากองรวมกันตรงนี้เลยค่ะใครที่รอของบิเดลี่อยู่นะคะจะบอกว่าหาซื้อก็ไม่ใช่ง่ายนะและไม่ต้องบินไปเกาหลีเองเพราะวันนี้แนนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ Becelo จัดทำให้แล้วนะ
วันนี้หนูไปทำงานมาใช่ปะแล้วดูในกระเป๋าอะไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่พกโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง และ ก็พกลิปสติกบรังดีว่า รู้สึกว่าบรังดีว่าตัวเนี้ยมันมีส่วนลดเหลือเหลือประมาณสามร้อยหกสิบถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีโปรโมชั่น
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยมีคนกดถูกใจให้ด้วย เป็น feel แบบ exclusive อาบน้ำกับทุกคนครีมอาบน้ำนะครับครีมอาบน้ำที่พี่เป๊กใช้นะครับ จะเป็นของยี่ห้อ พอลเมดิสันนะครับทุกคน อันนี้ ใครที่รู้ราคาน้องเพนมันขวดเท่าไหร่พิมพ์บอกหน่อยพี่ลืมดูราคา